การที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของประเทศไทยจากนี้ไป ทุกอย่างจะต้องหมุนเวียนอยู่กับคำว่าสิ่งแวดล้อม จะต้องคิดถึงความยั่งยืน จะทำอย่างไรที่จะรักษาทรัพยากรที่เรามีอยู่ ให้อยู่จนถึงลูก ให้อยู่จนถึงหลาน วันนี้ก่อนที่จะแก้ปัญหาทั้งหลาย สิ่งแรกก้าวแรก เริ่มที่ตัวเราครับ ไม่ต้องไปถามคนอื่นไกล ปัญหาเรื่องสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยหรือในโลกใบนี้ในปัจจุบันต้องเรียนทุกๆท่านนะครับว่าถ้าลองเปรียบเหมือนเรามีหม้อน้ำอยู่ใบหนึ่ง แล้วเราเอากบใส่ลงไปในหม้อน้ำใบนั้น ถ้าหากว่าหม้อนั้นเต็มไปด้วยน้ำร้อนนะครับ มีน้ำเดือดอยู่ กบก็จะกระโดดออกทันที นะครับ ตรงกันข้าม ถ้าหากว่าเราเอากบใส่ไว้ในหม้อน้ำที่เต็มไปด้วยน้ำเย็น แล้วค่อยๆตั้งไฟ ค่อยๆต้มน้ำให้เดือดขึ้นทีละ1องศา1องศา สิ่งที่ตามมา กบตัวนั้นจะไม่กระโดดออกจากหม้อ จะตายคาหม้อ ก็อยากจะขอเรียนทุกท่านนะครับว่าปัญหาสิ่งแวดล้อมในวันนี้ คนไทยทุกคน มนุษย์ทุกคนนั้นเหมือนกำลังอยู่ในหม้อน้ำเย็นที่โดนตั้งไฟ แล้วก็อุณหภูมินั้นค่อยๆเริ่มสูงขึ้น ถ้าหากเราไม่ช่วยกันแก้ ไม่ว่านโยบายจะดีแค่ไหน ไม่ว่าจะมีความเข้มงวดในการใช้กฎระเบียบต่างๆแค่ไหน ท้ายที่สุดแล้ว ปัญหาสิ่งแวดล้อมในประเทศไทยในโลกใบนี้ก็จะกลับมาจำนวนประชากรยิ่งเพิ่มขึ้น ทรัพยากรธรรมชาติยิ่งถูกใช้มากขึ้นมากขึ้นไปทุกวัน ดังนั้นการรักษาความสมดุลนั้นจะเป็นหัวใจสำคัญที่จะนำไปสู่ความสำเร็จในการบรรลุเป้าหมายการพัฒนาที่ยั่งยืนตามหลักของสหประชาชาติ 2 เป้าหมายนะครับ หรือว่า SDG เป้าหมายที่ 12 ก็คือแผนการบริโภคและการผลิตที่ยั่งยืน และเป้าหมายที่ 13 ก็คือการรับมือการเปลี่ยนแปลงของสภาพภูมิอากาศที่เกิดขึ้น ทุกคนคงทราบกันดีอยู่แล้วนะครับว่า BCG Economy ก็คือการใช้เศรษฐกิจที่หมุนเวียนนะครับ ทั้งชีวภาพทั้งหมุนเวียนแล้วก็เศรษฐกิจสีเขียว เป็นโมเดลเศรษฐกิจที่จะทำให้ประเทศไทยและทั่วโลกนั้นไปสู่การพัฒนาที่ยั่งยืน มุ่งเน้นเรื่องการนำเอาทรัพยากรกลับมาใช้ให้เกิดประโยชน์อย่างสูงสุด ลดปริมาณนะครับวัตถุดิบจากธรรมชาติ ลดขยะหรือว่าทำให้ของเสียที่เหลือจากการใช้การผลิตให้เหลือศูนย์หรือว่า zero waste เรามีแนวคิดนะครับทางด้านเศรษฐกิจหมุนเวียนทั้งหมด 4 ด้าน ด้านที่1นะครับจะเป็นด้านการผลิตภาคอุตสาหกรรม เราส่งเสริมให้แต่ละผลิตภัณฑ์นั้นมีความทนทานมากขึ้น มีอายุการใช้งานที่นานกว่าปกติ การใช้หลักการ EPR หรือว่า Extended Producer Responsibility ก็คือการให้ผู้ผลิตแต่ละรายนั้นนะครับมีความรับผิดชอบในผลิตภัณฑ์ที่ตัวเองผลิตออกมา เช่น เครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆ ถ้าหากว่าผู้ผลิตนั้นสามารถรับเอาซากผลิตภัณฑ์ของตนเองนำมา refurbish นะครับนำมา recycle ใหม่นั้น สามารถทำให้ปริมาณขยะลดลง ด้านที่2นะครับจะเป็นด้านการใช้งานและการบริโภค เราสนับสนุนให้มีการจัดซื้อจัดจ้างสีเขียวหรือว่า Green Procurement ให้เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากขึ้น ผลักดันให้มี Eco Label นะครับหรือว่า Environmental Footprint ที่ชี้เฉพาะเจาะจงลงไปว่าสินค้าแต่ละชนิดที่เราใช้นั้นปลดปล่อยก๊าซเรือนกระจกหรือว่าเป็นคาร์บอนไดออกไซด์ equivalent เทียบเท่าปริมาณเท่าใด ในอนาคตเราจะผลักดันให้ทุกผลิตภัณฑ์นั้นมี ข้อมูลเกี่ยวกับการปลดปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์ขึ้นจะได้รู้ว่าผลิตภัณฑ์ใดเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมมากน้อยแค่ไหน ด้านที่3นะครับเป็นด้านจัดการขยะหรือของเสีย เราส่งเสริมให้มีการคัดแยกขยะนะครับรีไซเคิลขยะนะครับทั้งในบ้านเรือนนะครับแล้วก็ในส่วนของบรรจุภัณฑ์ที่เกิดขึ้นในช่วงโดยเฉพาะอย่างยิ่งโควิด -19 มีปริมาณขยะเกิดขึ้นมากมาย กรุงเทพมหานครมีแผนที่จะลดปริมาณขยะฝังกลบให้เหลือเพียงแค่38% ภายในปี 2578 การปรับปรุงประสิทธิภาพการจัดการขยะนะครับบวกกับการส่งเสริมให้มีการรีไซเคิลสร้างความตระหนักให้เกิดการคัดแยกโดยใช้หลักการ 3R คือ reduce reuse recycle นะครับเป็นการหลีกเลี่ยงการจัดการขยะที่มีการใช้พลังงานเกินความจำเป็นครับ ด้านที่ 4 ด้านสุดท้ายจะเป็นการด้านใช้วัตถุดิบรอบ2นะครับส่งเสริมการใช้วัสดุรีไซเคิลนอกจากรีไซเคิลแล้วเรายังมีกระบวนการ upcycle ยกระดับนะครับสินค้าทั้งหลายที่นำกลับมาใช้ใหม่ให้เกิดเป็นคุณภาพที่ดีขึ้นนะครับทั้งในภาคบ้านเรือนและก็ภาคอุตสาหกรรมกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมได้ทำโครงการเปลี่ยนพลาสติกให้เป็นบุญเมื่อคุณหมุนเวียนนะครับโดยเราร่วมกับโครงการมือวิเศษใบวนนะครับและโครงการส่งพลาสติกกลับบ้าน ภายใต้การบูรณาการนะครับร่วมกันระหว่างภาคเอกชน ภาครัฐ ภาคประชาสังคมนะครับเพื่อในการจัดการขยะพลาสติกอย่างยั่งยืน จะมีจุดรับคืนนะครับหรือว่า drop point นะครับรับคืนขยะพลาสติกนั้น ปัจจุบันเรามีกระจายกันอยู่ทั้งหมด 43 หน่วยงาน แล้วก็มีแผนที่จะขยายให้ครอบคลุมทุกพื้นที่ในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลให้มีถึง 300 จุดภายในสิ้นปี 2563 ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคม 2563 กระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อม ร่วมกับพี่น้องคนไทยทั้งประเทศ มาจนถึงวันนี้โครงการ Everyday Say No to Plastic Bags หรือว่ารณรงค์ ลดละเลิกใช้ถุงพลาสติกแบบครั้งเดียวทิ้ง ที่พี่น้องคนไทยล้นหลามให้การตอบรับอย่างดี วันนี้เราเห็นคนไทยเริ่มถือถุงผ้ากันมากขึ้น พกกล่องอาหาร พกกระติกน้ำกันมากขึ้น วันนี้เรามาไกลแล้วนะครับไกลเกินกว่าที่จะถอยหลังทำให้สังคมไทยทำให้สิ่งแวดล้อมของประเทศไทยกลับไปดีเหมือนเดิมได้ มาช่วยกันลด ช่วยกันละ แล้วช่วยกันเลิกการใช้ทรัพยากรธรรมชาติที่สิ้นเปลืองนะครับและทุกอย่างกลับมาอยู่ที่คำว่า Bio Circular Green Economy ในการที่จะผลักดันเศรษฐกิจของประเทศไทยจากนี้ ให้เดินไปข้างหน้าโดยคนไทยทั้ง 67 ล้านคนมาช่วยกันครับ
SCG Passion for Better.